ครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับของการเดินทางท่องเที่ยวพม่านะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ ทวายนะครับหลังจากรับประทานอาหาร เช้าที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะออกเดินทาง นะครับ ไปที่ทวายระยะทางนะครับจากที่เมาะละแหม่งไปที่ทวายเนี่ย ประมาณ310 กิโลนะครับ310 กิโลเมตรนะครับ เราก็มีการเช็ครถเช็คลมยางเช็คอะไรให้เรียบร้อย นะครับว่า รถพาหนะของเราเนี่ยพร้อมที่จะเดินทางหรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็ไปเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เพื่อที่จะออกเดินทางกันต่อไปนะครับ แล้วเราก็ไปถึงที่พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่อง การ ผมก็ เป็นเมืองที่เขามีการสู้รบกันนะครับมีเป็นทางรถไฟนะครับ แบบบ้านเราก็จะเป็นแบบสะพานข้ามแม่น้ำแควเมืองกาญเนี่ยนะครับประมาณนั้นนะครับมีการรบกันระหว่าง พม่าไทยญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะมีประวัติศาสตร์เขาอยู่นะครับเราก็เข้าไปชมในที่เขา สร้างพิพิธภัณฑ์จำลองให้เราดูว่าสถานการณ์ สมัยก่อนเนี่ย การสู้รบเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยเขาทำยังไงเขาใช้คนมาทำทางรถไฟยังไงอะไรยังไงนะครับมีการเตรียมมาอะไรยังไงนะฮะอันนี้กับพวกไกด์นะครับมีไกด์ในการ บรรยายนะครับบรรยาย สำหรับให้นักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีพวกนี่ของญี่ปุ่นนะครับซามูไรญี่ปุ่นนะเขาก็เก็บไว้ ให้ชมนี่ก็คือหัวลากนะฮะหัวลากรถไฟที่สมัยก่อนเนี่ยเขาคงใช้ ไอ้เชื้อเพลิงนะฮะใช้เชื้อเพลิงอาจจะเป็นถ่านหรือว่าเป็นไม้อะไรนะครับ เนี่ยนะนี่ก็เป็นลักษณะรางรถไฟที่ยัง มีสภาพเหลืออยู่นะครับ ครับ ต่อจากนั้นเราก็จะ รับประทานอาหารกันนี่นะครับอันนี้ก็เป็นร้านอาหาร ของพม่านะครับที่มันก็คล้ายๆกับบ้านเรานะครับแล้วก็ รับประทานอาหารกลางวันกันนี่นะครับหน้าตาอาหารของเขานะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับเราก็เรียกชื่อไม่ถูกก็อยากจะทานอะไรก็ ชี้ๆเอานะครับแต่ก็รสชาติก็เหมือน ใกล้ๆกับบ้านเรานะครับใกล้ๆกับบ้านเราแต่มันอาจจะมีมันๆเยอะหน่อยนะครับ มันๆคือไอ้พวกน้ำมันนะครับเนี่ยอันนี้มีขายดิบขายดีนะครับนี่อันนี้คือไอ้ เขากินหมากกินพลูกันนะครับเนี่ย พลูกินกับหมากเขาเรียกอะไร เนี่ยนะฮะนี่เขาจีบหมากนะครับโอ้โหจีบได้สวยมากมีคนเลี้ยงซื้อเอาใบพลูมาเรียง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 กันแล้วก็เอา ปูนเข้าใส่แล้วก็เอาไอ้พวกยาสูบพวกอุปกรณ์ที่เขาเอาใส่ตรงนั้นนะครับ ก็ ม้วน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 แล้วก็เนี่ยนี่ดูขายดีไม่ดีดูถังปูนเนี่ย ไอ้หม้อที่เขาเอาใส่ปูนขาวนั่นนะครับเนี่ย คนพม่านิยมกินหมากกันมากนะครับเขาบอกผมเขายังแซวเลยยังแซวกันเล่นเลยโอ้ยไปเที่ยวพม่ามาเหรอ รู้ได้ไงก็ดูที่ดูรองเท้าดิมีแต่น้ำหมาก <laughs> ยังหัวเราะกันเนี่ยนี่เป็นโจ๊กเฉยๆนะครับโจ๊กเฉยๆ ครับ ก็หลังจากนั้นเราก็มาที่พักนะฮะที่พักวันนี้นะครับ เราถึงที่ทวายเนี่ยเราก็มาพัก ใกล้ๆชายทะเลนะครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับบ้านพักก็ติดทะเลเลยครับ ก็เมื่อไปถึงทะเลแล้วก็สิ่งที่จะลืมไม่ได้คือจัดมาเลยครับอาหารทะเลนะครับ เนี่ยอาหารทะเลบ้านเขาเนี่ยโอ้โห ตัวมันใหญ่ๆนะดูปูเลยครับเนี่ย ตัวมันใหญ่ๆปลา ปูอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยน่าทานมากนะครับ การที่ไปกินอาหารทะเลเนี่ยยังในฐานะที่เรา ไม่ค่อยได้กินกันบ่อยนักอะไรพวกนี้นะครับก็ควรระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเรื่องท้องนะครับกลัวท้องเสีย ท้องเสียกับ biker นี่โอ้โห เกลียดกันอย่างยิ่งนะครับถ้าคุณท้องเสียด้วยขี่รถไปด้วยเนี่ยโอ้คุณจะทำยังไงอ่ะ เนี่ยนะฮะต้องระมัดระวังกินให้มันแบบให้มันสุกๆนะครับให้มันสุกๆแล้วมันไม่ใช่ต้มต้มยำยำสุกบ้างไม่สุกบ้างรับรอง ท้องเสียนะครับ ก็ต้องระมัดระวังพิเศษนะฮะแล้วของราคาพวกนี้ไม่แพงเลยนะครับ เนี่ยโชคดีนะครับที่เราไปเจอกุ๊กนะครับพ่อครัวเขาเคยมาทำงานที่เมืองไทยเขารู้รสชาติว่าคนไทยทานยังไงนะครับเขาก็ทำให้ทานโอ้อร่อยมากก็ต้อง จ่ายเงินกับคุ้มกับการกิน